ยินดีต้อนรับวัยรุ่น อาร์ โอ วี ไม่ใช่เด็ก HOK มันก็คือเหมือนเกมเดียวกันนั่นแหละ แต่คลิปนี้ก็จะขอพาท่านผู้ชมมาอยู่กันกับเกาเจี้ยนหลีมือกีตาร์ระดับโลก ชาวล็อก ว่าไงชาวล็อกทำมือล็อกกันหรือยัง ตัวนี้น่าจะเป็นจีน่านะ ตัวที่เหมือนดัสซิมอะใน อาร์ โอ วี อะ ตัวหัวโล้นๆอะหลวงพ่อหัวโล้นๆอะ น่าจะใช่นะครับ ไม่จีน่าก็เซปิล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน skill แล้วลองลองคอมเมนต์บอกกันดูแล้วกันนะ แล้วก็ไม่เคยเล่นซะด้วยดิ ตาแรก ตาแรก เซตของผมจะเซตตามที่เขาเซตมาให้เลยนะครับ โอ้ยมัน ping วะ มี warp เฮ้ย ping อะ พอดีโหลดเกมอยู่มันเลย ping นะครับ โอ้ผมคิดว่าไม่น่าจะไหวว่า อ้าว มีแหลม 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 เจอ mage ตัวนี้ เจอ mage คิกซี่ใน อาร์ วี อะ เป็นตัวที่เหมือนคิกซี่อะ มันคิดว่าไม่น่าจะสู้มันได้วะ มันเป็นตัวโจมตีแบบ skill มันไกลนะ แล้วก็แรงด้วย เฮ้ย เพื่อนดำน้ำไปไหนวะ ไปดูปะการังเหรอ เฮ้ย อย่าเข้าไปเพื่อน โอ้โห ตายแล้ว กูต้องเข้าไปด้วยไหมเนี่ย มึงรอดไหม โอ้โห กูก็กลับไม่ได้แล้วด้วย โอ้ ไม่น่ามาเลยกู อะไร ชาวแก๊ง ยังไม่เวลสี่ หมดแล้วไหม เฮ้ย ยังไม่หมด โอ้โห มันมาว่ะ มันเติมกันดีเหลือเกินนะทีมนี้ มันเติมกันนักใช่ไหม เติมมาดีกูเต็ม อ้าว ผมได้นะ ได้มาสองคิวแล้ว เข้าวง เข้าวง เข้าไฟ เข้าไฟ skill เป็นคลื่นเสียง อันตีอะ เหมือนกับไอ้ลูกแก้วหมุนๆของจินน่าเลยมั้ง อ้อ เรียบร้อย คิกซี่แรงว่ะ ผมลืมชื่อมันไปแล้วในเกมนี้มันเป็นตัวจีนนะมันลืมชื่อไปแล้ว นี่ไงได้อยู่ได้อยู่ ได้สองคิวนะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าไม่น่าจะรอด โอ้โห ดูดเลือดดูนะ ดูดเลือด แต่ว่าดูเหมือนแบบ โอ้โห เก๊คีเก๊คีเกมนี้ตีแรงมากเลยอะ ดูดิ โอ้โห มา เข้ามา เฮ้ย ไบโอมันจะตายแล้ว เฮ้ยโหได้อยู่ได้อยู่ แรงว่ะ แรงแต่ว่าออกไม่ได้ <laughs> โหเข้าแล้วมีชีพตลอด แต่ก็ได้มาสองคิว อย่างน้อยก็ได้สองคิวแล้วก็ตายหนึ่งนะครับ โอ้โหมันมีตัวฮิวอีก เพื่อนเรายังไม่มา เฮ้ย เอามันได้น่าจะเมดปะเนี่ย ปัญญาได้อยู่ได้อยู่ คำว่าได้อยู่ ฮิวฮิวฮิว ได้ไหมเพื่อน เพื่อนเรา อ้าว เรียบร้อยไปแล้ว มวยมรณาไปแล้ว เห็นว่ามันจะตายแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย มันกลับไปได้วะ มันกลับไปแล้วล่ะ เอาป้อมได้ไหมว่าเรา ตีป้อมเหมือนเกาอะ แค่สะกิด เฟี้ยวเลยนะ ชาวร็อก <laughs> มือกีตาร์ ดีไม่มีมือกลอง มือกลองมันจะเล่นยังไงวะ มีมีกีตาร์มือเบสมือกลองนักร้องนำนี่ครบเลย เดี๋ยวผมจะเล่นไอ้ตัวเนี้ยเมดผมว่าตัวเนี้ยดีสุดแล้ว ผมว่า ผมไม่รู้นะ เนี่ยในในตัวเนี้ย ตัวที่เหมือนคิกซี่ใน อาร์ วี เนี่ย ผมลืมชื่อไปแล้ว แยกตันไว้เพื่อนเรา เฮ้ยมาเฮ้ยมันมา โอ้โห มากันขนาดนี้ เฮ้ยเราต้องได้ป้อมแล้วเปล่า โอ้ยมันหิว โอ้มันมีตัวหิว มันมั่นหน้า มันหน้ามันโหนกดิ ทีมเรามีไอ้นี่ไง มีตัวสโลอ่ะ อลิสอะ อลิสอะ ลามัน อย่าให้มันกลับ อย่าให้มันกลับ โอ้โห นึกว่ามันจะตาย อุตส่าห์ไม่เปิดอันติ เปิดใส่ไอ้นี่ก็ได้ นี่ไง เอาเฮ้ยป้อมมันยังไม่แตก โอ้โห อ้อมไปทำไมวะเนี่ย ได้อยู่นะ นี่ไง ได้อยู่ นี่ไง ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย ตัวนี้มีหน้านะ ตัวนี้เหมือนมีหน้าใน อาร์ วี นะ โอ้โห ผมก็น่าจะรู้นะว่ามันจะไม่ตายอ่ะ ได้จังหวะแล้วก็ลาสช็อต หายไปกับตา หายวับ หายหมด หายหมด โอ้โห เจอริโป้เข้าไป ริโป้นี่เหมือนมาหลอด ส่วนอันนี้ก็ไม่รอดเลยครับ ตามระเบียบพัก นายควรจะไปพักซะ กลับบ่อไปซะมึง มาแล้ว มันต้องไม่รอด มันต้องไม่รอด ต้องไม่รอด ต้องไม่รอด นั่นแหละ สิบเจ็ดคิวแล้วอ่ะ สิบเจ็ดคิวเฮ้ยตานี้แต่ว่าตายไปแปดว่ะ เข้าแรกตลอด สายบู๊เอาเมด เฮ้ย เอาไปนู่นไหวยังวะพิกเกอร์เหรอ โอ้โห แล้วผมจะรออันติไม่ได้แล้วเพื่อนเข้าแล้ว มันดิมันจะตายหมดแล้วเนี่ย อ้าว ไอ้หลัน ไอ้หลันเพิ่งมา แครี่ไม่เข้าว่าเลือดเต็มหลอดปะโถเอ้ย โห เสียดายครับ เพื่อนใจไม่ถึง ถ้าใจถึงนี่ได้อยู่นะ ได้อยู่ ดูดิ ตามมาน้อง ล่อมาชำแหละ มันรวมกันแล้วนะเพื่อน ทีมเราไม่เคยรวมเลยอะ เอาโดนแล้วมั้ง มันไปเอามังกรกันหรือเปล่าวะ มันไม่เอา เฮ้ย มันมานี่ เอาไอ้นี่ก่อนนะ ปึ๊บ โอ้โห กดอันติไม่ติด โอ้โห เรียบร้อย ตาย แตกเลยนะเนี่ย แพ้เลยเนี่ย อ้าว <laughs> เพื่อนไม่ประกันก่อนเหรอ ดูลุ้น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 นี่มา จะการทันไหมนะ เอา เอา เอามาเร็ว โดดเข้าไปกลางวง อันติไปเลย โดดไปเลย อันติไปเลย ลิปโป้ สโลช่วย ปาด โอ้โห อ้าว ไงมาโดดอย่างเงี้ย คลิปตีป้อมแตก โอ้โห ลากไส้ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ